แม่จะหันกลับมาดูอีกสักกี่รอบก็รู้สึกอนาถ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Honkai Impact สาม วันนี้หลังจากที่คนได้เห็นกันหน้าปกคลิปเรียบร้อยแล้ว วนกลับมาที่ biaka ของผม แม่รู้สึกอนาถกับหอกตัวเองมาก หอกคาฟรีไม่พอ ยังยังอัพไม่เต็มอีก ซึ่งสำหรับใครหลายๆคนน่าจะได้เห็นแล้ววันนี้ มีตู้หอพักใหม่เข้ามา นั่นคือกุญแจสวรรค์ กุญแจแห่งการสร้าง abyss Flower แน่นอน หอกนี้ไม่ใช่ของใครคนอื่นเลย นอกจากหอกของ durandal เป็นหอกที่อัปเกรดให้แกร่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม บอกเลยว่า ครั้งก่อนผมพลาดหอกไปคราวนี้ ผม แน่นอนว่าจะมาเปิดกระชายทุกคนดูกัน ซึ่งเพชรของผมนั้นก็อย่างที่เห็นเลยไม่มาก เหลือเหลือเพียงแค่ เก้าพัน กว่า เราต้องเปิดให้ออกก่อนการันตี ห้าสิบ ครั้ง และผมยังไม่อยากเสียเพชรมากกว่านี้ เพราะงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า มา อื้อหือ มาแล้ว โอ้โห อาวุธชิ้นแรก โอ้โห เฮ้ยหอกมาเหอะ ไม่อยากได้ปาน หอกอะ หอก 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 ไอ้หอก ไป เราเสียไป สี่สิบ โลฟรีๆแล้ว หนึ่งครั้งก่อนมา แอดโดนึกว่าจะออกให้ ไป อื้อหือ ต้องมาแล้ว พี่อยากเกลือมาก ตอนนี้ยังไม่อยากทานเกลือ ไตจะวายแล้ว แหม่ลางสังหรณ์ว่าคืนนี้ได้กลับไปกินมาม่าแน่เลย เฮ้ย แม่เหมือนจบไวกว่าที่คิดแฮะ เช็ดเข้ออกมาแล้ว โอ้โห อย่างนี้ แม่อย่างนี้ เอาอ่ะ ผมตั้งแต่วันนี้ไป ผมจะไม่เกลืออีกแล้ว แหม ได้มาแล้ว abyss Flower เราลองไปทดสอบตัวละครกันดีกว่า อืม ทดลองเล่น อ้าว ไม่มีทดสอบอย่างนั้นเหรอ นี่ สอนการเล่น ปลดปล่อยทวนศักดิ์สิทธิ์ ขอเพชรคืนหน่อยเถอะ โดยตัวละครที่เขาให้ทดสอบนี้โอ้โห
ほゆほ誰今日の任務は何でしょうか。
อยากได้มากเลยว่ะ แม่ abyss flower อัพตัน ปานก็ครบเซต แม่ต่างจากของเราเซตยาจก แม่
この戦闘は勝たなければいけません。
มาแล้ว Abyss Flower เป็นอาวุธประเภทหอก ซึ่งสามารถเพิ่มอัตรา critical และความความเสียหายทางกายภาพ ขณะอยู่ในสภาพ limit break ให้กับตัวละครได้
私が片付けます。
เมื่อ First Blood โจมตีโดนศัตรูจะสร้างความเสียหายกายภาพ ฟื้นฟู เอช พี และ เอช พี ก็กด skill อาวุธเพื่อเร่งเกจ เอช พี รัวๆ อ่ะ ลองดู
ついてきてください。
แอนิเมชันเปลี่ยนด้วย
全力を出します。目覚めよ。
มา
栄養の守護者。
ulti แล้ว แล้วก็เมื่อเข้าสู่ช่วง ulti อันนี้อธิบายเสริมเลย ตัวละครจะทำให้เราเข้าสู่มิติหนึ่งที่เรียกว่า Dark Void ถ้านึกไม่ออกก็มิติเดียวกับของ Herrscher of Sentience ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกหยุดเอาไว้ แล้วก็ โอ้โหแอนิเมชันเปลี่ยนเช็ดเท่
こちらです。
สวยขึ้นว่ะ เมื่อ Dark Void ของ By Night Exorcist จะออกจากสสถานะ Limit Break และ cooldown ของ skill อาวุธจะถูก reset แม่
時間がありません。
กำจัดศัตรูทั้งหมดเพื่อผ่านด่าน
ついて。まだまだです。
แอนิเมชันยังไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมลองกด skill หอกปกติ
栄光よ、私と共にあれ。
นี่โห ดูเท่มาก แต่ถ้า ถ้าใช้ดีกว่านี้ ulti ต้อง reset ด้วย
まだまだです。
อ่า skill หลบยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง แม่
全目覚めよ、栄養の守護者。まだまだです。
อันนี้ยังเหมือนเดิม
まだまだです。
นี่
任務クリア。
เห็นเขาว่าถ้าไปซับกับเอช
次の場所に行きますよ。
โอ เอส นี่ damage ถึงล้านได้เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดของตันอะนะ อืม ได้เพชรมาชดเชยแล้ว การเล่นที่สอง อ่ะ รีวิวหอกก็ประมาณนี้คร่าวๆ มาแถมเล็กน้อย durandal abyss flower อัพไม่ตัน แต่แค่นี้ของของฟาร์มผมหมด ดีเล็กอัพเต็มหมดแล้ว อัพสดๆเมื่อกี้เลย อ่า ส่วนของ เซนเทียนก็ ของไม่มีนะช่วงนี้ จนๆ อ่า เซตเทลีก็ประมาณนี้ ไป เราไปลง abyss ดีกว่า ไปลงเล่นๆทดไป
この戦闘は勝たなければいけません。
ค่อยอัพหอกให้ตัน อุตส่าห์ได้หอกประจำตัวมาแล้ว โอ้พอกด skill อาวุธทีนี่ สามารถ combo ต่อเนื่องได้เลยเนี่ย
目覚めよ、栄養の守護者。まだまだです。
มีเหล็ก มีแหลกเล็กน้อย
まだまだです。
บัฟขึ้นเต็มเลย
やっやっ全力を出します。やっ
เอ๊
ついてきてください。栄光よ、私と共にあれ。まだまだです。
โอ้มันตี แต่ตีก็แรงขึ้นนะเนี่ย หรือเปล่า
まだまだです。
แต่สัมผัสได้ว่าแรงขึ้น
こちらです。まだまだです。
ไม่ได้ใช้ดูดูมานาน
周りの崩壊エネルギー反応が強い。
ชั้นสุดท้าย
警戒を保ってください。その分際で。
殴れるものなら殴ってごらん。弱すぎ。
อ่ะ ตอนนี้ cooldown ของเบก้าหายไปเรียบร้อย
廃墟の剣。
私の番です。目覚めよ、栄養の守護者。まだまだです。
อืม
かすり傷です。どの戦闘も全力で戦います。
ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ biaka จบด้วยหน้าคลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วเดี๋ยววันหลังผมจะมาเปิดกาชาต่อ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ